เครื่องมือบริหารความเสี่ยงสำหรับการลงทุนในปัจจุบันมีมากมายหลายแบบ ซึ่งแต่ละแบบก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไป หากใครใช้ถูกวิธีจะสามารถสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนได้เป็นกอบเป็นกำ แต่หากใครจับจังหวะการใช้ไม่ถูกเวลา อาจกลายเป็นแมงเม่าลงทุนเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผลกำไรตอบแทน ดังนั้นวันนี้เรามาทำความรู้จักกับเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงจากการลงทุนกันค่ะ เครื่องมือแรกสำหรับนักลงทุนสามารถลดความเสี่ยงจาก Set 50 Index Option ที่สามารถทำผลกำไรตามทิศทางของตลาด ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้น ขาลง หรือช่วงทรุดตัวก็ตาม นอกจากนี้ผู้ลงทุนยังสามารถจับกลยุทธ์พื้นฐานมาผสมกัน เพื่อให้เกิดกลยุทธ์ใหม่ในการสร้างผลกำไรในช่วงที่ตลาดแกว่งตัวมากกว่าปกติได้ค่ะ เครื่องมือที่ 2 สร้างผลกำไรในอนาคตด้วย Stock Future สามารถซื้อขายล่วงหน้าโดยอ้างอิงราคาหุ้นสามัญในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ดังนั้น Stock Future จึงเป็นสัญญาที่ผู้ซื้อและผู้ขายทำการตกลงกันว่า ในอนาคตจะมีการซื้อขายหุ้นสามัญที่ราคาเท่าไหร่ ในจำนวนเท่าใด ซึ่งจะคล้ายกับการซื้อขายตามสัญญาฟิวเจอร์ ที่ผู้ลงทุนสามารถซื้อก่อนขายหรือขายก่อนซื้อก็ได้ทำให้ผู้ลงทุนสามารถทำกำไรจากส่วนต่างของราคาได้ในทุกสภาพตลาด ไม่เหมือนกับการลงทุนในหุ้นสามัญที่ผู้ลงทุนจะต้องทำการซื้อหุ้นสามัญมาอยู่ในครอบครองเสียก่อน จึงจะสามารถทำการซื้อขายได้ค่ะ
อย่างเช่น option เนี่ยถ้าสมมุติเรามองว่าตลาดในอนาคตนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงนะครับเราอาจจะไป long ตัว put ก็ได้ นะครับหรือถ้ามันต่ำมามากๆแล้วนะครับโอกาสขยับขึ้นเราอาจจะไป long ตัว call ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นการใช้ option ในการที่จะ manage นะครับส่วนหนึ่งเราอาจจะมีพอร์ตอยู่เลยก็แล้วแต่ใช้ตัวนี้ตัวช่วยนะครับหรือถ้าตัว future นะครับสมมุติว่าเรามีหุ้นอยู่นะครับเราเห็นว่าหุ้นเนี่ยโอกาสมันจะลงแต่เราไม่อยากที่จะขายหุ้นก้อนนี้ไปนะครับเราอาจจะไป short Set 50 Future อันนั้นก็ทำได้นะครับก็ใช้ในการทำ hedging นะครับหรือว่าจะใช้เก็งกำไรนะครับเก็งกำไรเนี่ย Set 50 Future ก็คงจะกินขาดเพราะว่า leverage มันสูงกว่าประมาณ10เท่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นแนวนั้นไปนะครับ
ต่อมานักลงทุนที่ไม่ชอบความเสี่ยง อาจจะเลือกลงทุนผ่านกองทุน ที่จะมีผู้จัดการกองทุนที่มีความรู้และประสบการณ์ในการลงทุน สินทรัพย์ที่กองทุนรวมลงทุนนั้นมีหลากหลายประเภท เช่นหุ้นสามัญ พันธบัตร หุ้นกู้ ทองคำ แต่ถึงแม้ว่ากองทุนรวมจะได้รับการบริหารจัดการโดยผู้จัดการกองทุนมืออาชีพ แต่ผู้ลงทุนก็มีโอกาสขาดทุนจากการลงทุนในกองทุนรวมได้เหมือนกันค่ะโดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดหุ้นเป็นขาลง อาจทำให้มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ลดลงได้ค่ะ ดังนั้นผู้ลงทุนจึงควรทำความเข้าใจถึงสินทรัพย์ที่กองทุนลงทุน ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร เพื่อให้สามารถรับมือกับความผันผวนจากการลงทุนที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ แต่หากใครชอบการลงทุนในหุ้นแบบรายตัว อาจต้องลงทุนเองโดยไม่พึ่งผู้จัดการกองทุนหรือโบรกเกอร์ แต่นักลงทุนที่จะลงทุนเองนั้นต้องมีความชำนาญ และสามารถติดตามข่าวสารได้แบบเรียลไทม์เพื่อไม่ให้พลาดเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นกับตลาดหุ้น ในการทำกำไรให้กับพอร์ตของตัวเองค่ะ
ถ้าพูดถึงรายย่อยที่เข้ามาลงทุนเนี่ยนะฮะแล้วไม่ต้องการ take risk มากๆนะครับไม่ต้องการ leverage สูงๆเนี่ยผมคิดว่า choice ในการที่จะผ่านตัว ETF นะครับน่าจะเป็น choice ที่ง่ายที่สุด ETF เนี่ยนะครับผมว่า EZ50 เนี่ยก็เป็น choice ที่ค่อนข้างจะดูดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ผมมองว่าซื้อขายแล้วก็การทำความเข้าใจเนี่ยมันไม่ยากอะไรก็คือเหมือนกับหุ้นตัวหนึ่งที่จดทะเบียนนั่นเอง
เครื่องมือป้องกันความเสี่ยงแต่ละเครื่องมือจะเหมาะสมกับนักลงทุนในรูปแบบใด ก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การลงทุนของแต่ละคน หากใครทำการบ้านมาดี ก็จะสามารถดัดแปลงพลิกแพลง หยิบเครื่องมือมาใช้ได้อย่างถูกที่ถูกเวลา ดังนั้นก่อนที่จะหยิบเครื่องมืออะไรมาใช้ ควรศึกษาให้ดี เพราะในสนามของการลงทุน หากนักลงทุนมัวแต่ลองผิดลองถูก อาจจะไม่เป็นผลดีกับตัวเอง การลงทุนที่ได้อาจจะขาดทุน กลายเป็นนักลงทุนระยะยาว ติดดอยจนหาทางลงไม่เจอค่ะ ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร